สารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคม 2558 ราชชนนีศรีสยาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2475 ในปี 2493 ทรงเข้าพิธีราชาภิเษกสมรสเป็นพระราชินีสิริกิติ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกหนึ่งปีต่อมาก็ทรงมีพระประสูติการพระราชธิดาพระองค์แรกคือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีขณะที่ประทับอยู่ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อเสด็จนิวัตกลับประเทศไทยทรงได้มีพระประสูติการพระราชโอรสและพระราชธิดาอีก3พระองค์ได้แก่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีตามลำดับ ในปี 2499 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกทรงผนวดตามโบราณราชประเพณีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินี ให้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และภายหลังเมื่อทรงลาผนวดแล้วสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการสถาปนาพระอิสริยศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอันมีความหมายว่าพระผู้ทรงเป็นที่พึ่งของประชาชน นอกจากจะทรงเป็นที่พึ่งของประชาชนชาวไทยในฐานะแม่ของแผ่นดินแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงจัดสรรเวลามาดูแลอภิบาลพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ด้วยความรักความเอาใจใส่อย่างมิเคยขาดในฐานะพระราชชนนีดังพระราชหัตถเลขาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเรื่องแม่ความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้า มีความผูกพันกับสมเด็จแม่มากที่สุดและได้คิดถึงความผูกพันความรักความหวังดีของท่านมาตลอดจึงได้เล็งเห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณและความสำคัญของท่านต่อชีวิตข้าพเจ้าอย่างประจักษ์แจ้ง ข้าพเจ้าจึงถือว่าตัวเองเป็นคนมีวาสนาสูงอย่างยิ่งที่มีแม่ที่สุดประเสริฐ ที่พระราชทานกำเนิดแก่ข้าพเจ้าทรงสุขทรงทุกข์ไปกับข้าพเจ้าทรงปรารถนาดีแนะนำแก้ไขปัญหาทุกอย่างแก่ข้าพเจ้า นอกจากจะทรงพัฒนาความรู้ความคิด อบรมศีลธรรมจรรยา และสอนให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทรงเจริญวัยเป็นพลังของแผ่นดินแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงสนับสนุนให้ทุกพระองค์ศึกษาและพัฒนาไปตามความชอบและความถนัดของแต่ละพระองค์ด้วย แม้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงมีพระราชกรณียกิจและพระราชภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรอีกนานับประการ โดยมิเคยว่างเว้น ในฐานะพระบรมราชินีนาถแต่ในฐานะพระราชชนนี ก็ทรงเป็นแม่ที่อบรมเลี้ยงดูลูกได้อย่างดีพร้อม เป็นยอดแห่งมารดา เป็นพระราชชนนีศรีแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน